สวัสดีค่ะ เมย์ปภาวิน ปจันทบุตรค่ะ
สวัสดีค่ะหญิงสรินณากรณ์ พินิจค่ะ
เริ่มจากเอ่อเราได้เป็นลูกค้าโมโมโกะค่ะเอ่อเป็นระยะเวลาประมาณปีกว่าได้แล้วค่ะ ซึ่งตัวเองเป็นคนที่รักกระเป๋ามาก แล้วมีหลายใบด้วยกันนะคะ แล้วก็โมโมโกะ ได้ดูแล เอ่อของที่เรารักได้เป็นอย่างดีนะคะเอ่อมีความประทับใจในบริการนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญสามารถตอบคำถาม แล้วก็ตอบโจทย์นะคะเอ่อในการดูแล แล้วก็ดูแลของที่ หวงมากที่สุด แล้วก็ความทรงจำหรือว่าความประทับใจกับเรื่องราวในกระเป๋าหรือรองเท้าของเราหวนกลับมาด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมีเรื่องราวใบหนึ่งเป็นกระเป๋าที่เอ่อ เป็นใบแรกที่สามี ซื้อให้นะคะ แล้วก็เป็นใบที่อยากได้ แล้วก็โมโมโกะก็ดูแลรักษาให้อยู่ในสภาพเหมือนวันแรกที่ได้รับมาเลยค่ะ เราบริการให้เอ่อทำความสะอาดนะคะเอ่อดูแลบำรุงนะคะ รวมถึง
ซ่อมแซมกระเป๋าด้วยค่ะ
ซ่อมแซมแล้วก็เคลือบนะคะ เพื่อยืดอายุการใช้งานและรักษาคุณภาพของเครื่องหนัง ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ารองเท้า อ c เซสซอรี่นะคะ จะเป็นเข็มขัด หรือจะเป็นเอ่อสายข้อมือ สายนาฬิกา
จะมีเคลือบกันน้ำนะคะ เคลือบกัน ยู วี ก็คือเคลือบเอ่อป้องกันแสง ให้กระเป๋าเนี่ยไม่เฟดสีนะคะ แล้วก็มีเคลือบนาโนที่เป็นนวัตกรรมใหม่ตอนนี้เลยค่ะ จุดเด่นของร้านเราเนี่ยเราเน้นเรื่องความปลอดภัยนะคะ เราจะมีระบบบาร์โค้ด ซึ่งระบบบาร์โค้ดเนี่ยจะติดแท็กอยู่กับกระเป๋าทุกๆใบของลูกค้า เพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยสามารถมั่นใจได้ว่ากระเป๋าเนี่ยไม่ไปสลับสับเปลี่ยนกับลูกค้าท่านอื่นนะคะ แล้วก็สามารถเช็คได้ด้วยว่าตอนนี้ process ของการทำงานเนี่ยกระเป๋าอยู่ที่ไหนแล้ว อยู่ที่โรงงานหรือเปล่า หรือว่าอยู่ที่หน้าร้าน หรือว่ากำลัง
จัดส่ง
จัดส่งค่ะ ตอนนี้มีเจ็ดสาขาค่ะที่กรุงเทพนะคะ แล้วก็มีที่อุดร หาดใหญ่ แล้วก็ที่ที่ภูเก็ตค่ะ
ในส่วนของการดูแลเครื่องหนังนะคะ ไม่ว่าจะเพิ่งซื้อมาใหม่หรือว่าเพิ่งรับจากทางร้านไปนะคะ ก็คืออยากให้เก็บในห้องที่มีอากาศถ่ายเทนะคะ อุณหภูมิห้องตามปกติ แล้วก็มีแสงแดดส่องเข้าถึงนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงในพื้นที่ที่อับชื้นนะคะ ซึ่งป้องกันในส่วนของเชื้อราค่ะ ไม่ว่าจะแบบมุมถลอกนะคะ ปัญหาที่เกิดพบเจอบ่อยๆ ส้นรองเท้านะคะ เอ่อ เนื่องจากการใช้งาน ตรงนั้นเราก็ซ่อมแซมให้กลับมาดูเหมือนใหม่ได้แม้ว่า
ค่ะ
เอ่อ รวมถึงแม้ว่าปากกาเปื้อนหมึกหรือว่า
ค่ะ รอยคราบสกปรกต่างๆค่ะ
ขาเลอะจากคราบอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ร้านโมโมโกะสาขาเซ็นทรัลเฟสติวัลภูเก็ตนะคะ อยู่ที่ชั้น สี่ นะคะ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง เอ่อ สองทุ่มค่ะ ทางร้านยินดีให้ เอ่อ คำปรึกษานะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆวันค่ะ